ยินดีต้อนรับสู่อาณาจักรภูผาฟังเพลิน อาณาจักรที่จะพาคุณไปสู่โลกแห่งการฟัง ขอบคุณสำหรับการกดไลค์ กด Subscribe ติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน และกดแชร์ ชื่อของข้าไม่มีใครลืมได้ ตอนที่ ห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ผมเป็นคนโชคดี นั่นเป็นสิ่งที่น่าฟังและหายากเหลือเกิน แม้แต่ย่าเจียนก็อดไม่ได้ที่จะชื่นชมฉินชวน ขอบคุณนายน้อยฉินหลานสาวของฉันโชคดีมากเหลือเกินที่มีเธอเป็นติวเตอร์ให้ ไม่นั่นไม่เป็นความจริงเลยผมต่างหากที่เป็นคนโชคดี ฉินชวนตอบอย่างจริงจัง ฟังดูเหมือนเป็นคำพูดที่สุภาพต่อผู้ฟัง อันที่จริงดูเหมือนว่านายน้อยฉินจะสุภาพเกินไป สุดท้ายแล้วสถานะทางสังคมของฉันชวนในปัจจุบันก็สูงกว่าเจียนอีหลิงมาก เวินรั่วและแม่ของเธอยืนอยู่ข้างๆอย่างเงียบๆพวกเธอไม่กล้าขัดจังหวะการสนทนา เวินรั่วไม่ได้จ้องไปที่ฉันชวนโดยตรงแต่เธอพยายามปฏิบัติต่อเขาเหมือนคนปกติ หลังจากที่ฉันชวนออกไปแล้วเวินรั่วก็เงยหน้าขึ้นอีกครั้ง แต่ยังไงก็ตามเป็นนวลไม่ได้คิดมากนักกับสถานการณ์กลับกันเธอถามใช่ชิงเย่วและเวินรั่วว่าพวกเธอพบสร้อยข้อมือหรือไม่ เมื่อถูกถามเรื่องนี้เป็นรั่วก็รีบบอกไปว่าเธอเข้าใจผิดอาจเป็นไปได้ว่าเธอทิ้งสร้อยข้อมือไว้ที่อื่น เนื่องจากเป็นนวลกังวลเกี่ยวกับย่าเจียนและลูกสาวเธอจึงไม่ได้คิดมากเกี่ยวกับการกระทำและความตั้งใจของไช่ชิงเย่วและเวินรั่ว ดังนั้นเป็นนวลจึงไม่ตั้งข้อสงสัยในการกระทำของพวกเธอแต่เธอพาพวกเธอไปที่ลิฟต์อีกครั้ง ระหว่างทางไช่ซิงเย่วและเวินรั่วได้ถามคำถามเพิ่มเติม สองสาม ข้อเกี่ยวกับฉินชวน เนื่องจากเป็นนวลไม่ค่อยรู้เกี่ยวกับฉินชวนมากนัก เธอจึงไม่มีคำตอบสำหรับคำถามของพวกเธอเท่าไหร่ จากนั้นเวิร์นนวลก็บอกลาพี่สะใภ้และหลานสาว หลังจากออกจากโรงพยาบาลใช่ชิงเย่วอดไม่ได้ที่จะแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับสถานการณ์นี้อาลูกพี่ลูกน้องของลูกโชคดีมากเหลือเกิน ตอนแรกแม่ก็คิดว่าเธอเป็นเพียงลูกสาวของครอบครัวที่ร่ำรวยจากเมืองเล็กๆดังนั้นแม่จึงไม่คิดว่าเธอจะเกี่ยวข้องกับตระกูลฉิน การมีเส้นสายกับตระกูลฉินเป็นสิ่งที่หลายๆคนหวังว่าจะได้รับ ตระกูลฉินเป็นหนึ่งในครอบครัวที่ทรงอิทธิพลที่สุดในเปยจิงการมีสายสัมพันธ์กับตระกูลฉินก็หมายความว่าหลายสิ่งหลายอย่างจะสามารถทำได้ง่ายกว่าเดิมมากในเปยจิง และสิ่งที่เหลืออยู่ก็สามารถทำได้โดยการหาเส้นสายกับตระกูลจำยอ อืมหนูไม่คิดว่ามันสำคัญขนาดนั้นเป็นชั่วพูดอย่างเฉยเมยฉินชวนไม่ใช่ลูกชายของภรรยาคนแรกเขาเป็นลูกชายนอกสมรสนอกจากนี้ เขายังเติบโตขึ้นมาในสภาพแวดล้อมที่ซับซ้อนเช่นเดียวกัน ดังนั้นมารยาทและการศึกษาเขาจึงเทียบไม่ได้ ถูกของลูกแม่เดาว่านายท่านเชิงเท่านั้นที่จะถือว่าดีที่สุดแต่ยังไงก็ตามน่าเสียดายที่ไม่ค่อยมีคนเห็นเขาด้วยตัวเองเห็นได้ชัดว่าเขาเป็นคู่ปรับเทียบได้กับฉินชวนแต่ยังไงก็ตาม แม่ไม่รู้ว่าจริงเท็จแค่ไหน จากนั้นไช่ชิงเย่ว์ก็นึกเรื่องอื่นขึ้นได้เธอจึงกระตุ้นเตือนลูกสาวเธอตอนนี้เมื่อเจียนอีหลิงอยู่ในเป่ยจิงลูกก็ควรไปเที่ยวกับเธอเป็นครั้งคราวแต่ว่าอย่าได้ทำตามตัวอย่างเธอ เจียนอีหลิงเป็นที่รู้จักว่าโง่เขลาและไร้ความสามารถ แต่ดูเหมือนว่าเมื่อสองปีก่อนเธอเล่นวิดีโอเกมได้ยอดเยี่ยมมากเหลือเกิน ถึงแม้ว่าสิ่งนี้จะเป็นสิ่งที่โดดเด่นในหมู่คนวงการเกมแต่ในความเห็นของไช่ชิงเย่ว์นี่เป็นการเสียเวลาเปล่า ฉันจะไม่ทำแบบนั้นเป็นรั่วตอบเธอไม่ชอบเล่นวิดีโอเกมตั้งแต่แรก เนื่องจากพรุ่งนี้เป็นวันเกิดของเจียนอีหลิงใจหวินเพิ่งจึงรีบเร่งทำงานให้เสร็จล่วงหน้าเขาตั้งใจจะกลับไปที่อพาร์ตเมนต์ก่อนเวลาเล็กน้อย แต่ยังไงก็ตามก่อนออกจากบริษัทเขาก็ได้รับรายงานจากคนของเขา นายท่านเชิงองค์กรระหว่างประเทศที่ลักพาตัวคุณหนูอีหลิงเมื่อสามปีที่แล้วกลับมาปรากฏตัวที่เป่ยจิงอีกครั้ง เมื่อได้ยินดังนั้นจ่ายหวินเชิงก็น่าเครียดขึ้น ยังกล้ามาอีกเหรอ บอดี้การ์ดของเธออยู่ที่ไหนจ่ายหวินเชิงถามจ่ายหวินเพิ่งได้จัดให้มีคนติดตามเจียนอีหลิงแต่เขาขอให้พวกเขาปกป้องเธออย่างลับๆจ่ายหวินเชิงสันนิษฐานว่าเจียนอีหลิงคงจะไม่ชอบความรู้สึกที่มีใครสักคนตามเธอตลอดเวลา เขาเองก็ไม่ชอบความรู้สึกนั้นแล้วทำไมเขาถึงจะทำให้เจียนอีหลิงเจอสิ่งที่เขาไม่ชอบล่ะ ตอนที่ห้าร้อยสี่สิบสองเจียนอีหลิงถูกลักพาตัว นั่นเป็นชีวิตเธอ ดังนั้นเขาไม่ควรเข้าไปยุ่งในสิ่งที่เธอทำแต่ยังไงก็ เนื่องจากเธออาจเป็นเป้าหมายของคนอื่นได้การอยู่เคียงข้างเขาอาจสร้างปัญหาที่เธอไม่ต้องการได้ ผมจะลองติดต่อพวกเขาเดี๋ยวนี้ จากนั้นผู้ใต้บังคับบัญชาของใจหวินเชิงก็พยายามติดต่อบอดี้การ์ดเหล่านั้น แต่ทว่าผู้ใต้บังคับบัญชาของใจหวินเซิงก็ค้นพบอย่างรวดเร็วว่าบอดี้การ์ดเหล่านั้นสูญเสียการติดตามเจียนอีหลิง แต่ยังไงก็ตามพวกเขาไม่ได้รายงานเรื่องนี้ให้กับใจหวินเชิงทันทีเขาไม่ต้องการให้ใจหวินซึ่งเป็นกังวล เนื่องจากเมื่อสามปีที่แล้วท่านรองแห่งตระกูลจำยอขอให้พวกเขาจัดการกับเรื่องนี้ก่อนถ้าแก้ไม่ได้ก็ให้บอกปัญหาแก่ท่านรองแห่งตระกูลจำยอต้องการให้ใจหวินซึ่งเป็นคนสุดท้ายที่รู้ แต่ทว่าเมื่อใจหวินเงได้สอบถามผู้ใต้บังคับบัญชาเพื่อทำความเข้าใจเรื่องนี้ ดังนั้นผู้ใต้บังคับบัญชาจึงต้องบอกความจริง ขออภัยในท่านเชิงฝ่ายตรงข้ามได้จัดการคนของเรา เธอถูกลักพาตัวไปเหรอ บอดี้การ์ดของใจหวินเฉิงดีที่สุดในโลก นั่นไม่ง่ายเลยที่จะกันพวกเขาออกไป หนึ่งในคนของเราเข้าไปเจอเข้ากับพวกนั้นคนของเราจบลงด้วยความพ่ายแพ้ พวกเขาแลกหมัดกันในช่วงสั้นๆแต่ว่า นี่เป็นสัญญาณที่อันตรายมากนี่หมายความว่าอีกฝ่ายไม่ใช่คนธรรมดา องค์กรเมื่อสามปีที่แล้วกลับมาจริงงั้นเหรอ ตอนนี้เธออยู่ที่ไหนใจหวินเชิงถามใบหน้าเขาเครียดยิ่งกว่าเดิมและดวงตาเขาเริ่มเย็นเยียบ เป็นไปได้ไหมว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อสามปีที่แล้วกำลังจะเกิดขึ้นอีกครั้ง พวกนั้นกล้าดียังไง บทเรียนจากครั้งที่แล้วยังไม่เพียงพออีกเหรอ เมื่อบอดี้การ์ดฟื้นคืนสติเขาเห็นเพียงเจียนอีหลิงเข้าไปในรถที่ไม่คุ้นเคยเขาไม่รู้ว่าเธอถูกแบล็กเมล์หรือไม่นอกจากนี้เขาก็ยังไม่ได้รับข้อมูลเกี่ยวกับยานพาหนะนั้นอีกด้วย เรื่องนี้ทำได้อย่างหมดจดพวกนั้นพัฒนาขึ้นจากเมื่อสามปีที่แล้ว เจียนอีหลิงขึ้นรถด้วยตัวเอง รถถูกดัดแปลงอย่างมืออาชีพ ตอนนี้มันถูกขับเคลื่อนโดยชายวัยสามสิบต้นๆชายคนนั้นมีร่างกายที่แข็งแรงและมีหนวดสั้นอยู่บนใบหน้าเขา ในตอนนี้ชายคนนั้นก็กำลังพูดกับใครบางคนผ่านทางอินเตอร์คอม หลังจากนั้นไม่นานชายคนนั้นก็พูดกับเจียนอีหลิงเจียนอีหลิงนั่งอยู่ที่เบาะหลัง เมื่อกี้เราพบว่ามีคนติดตามเธออยู่คนเหล่านั้นได้รับการฝึกฝนอย่างมืออาชีพและระมัดระวังอย่างมากแต่ยังไงก็ตามเราได้กำจัดพวกเขาแล้วต้องใช้เวลาและความพยายามนิดหน่อย แต่สุดท้ายเราก็จัดการได้ในอีกสักพักฉันจะดูว่าใครกำลังติดตามเธออยู่และพวกเขากำลังพยายามทำอะไร อือ จากนั้นชายคนนั้นก็พูดกับเจี้ยนอีหลิงว่าเนื่องจากเราไม่สามารถย้ายร่างกายได้ในครั้งนี้เราต้องรบกวนเธอให้มากับเรา ไม่มีปัญหา ว่าแต่ทำไมเธอถึงอาศัยอยู่ที่นั่นล่ะไม่ใช่ว่าเธอบอกฉันว่าเธออาศัยอยู่ในอพาร์ตเมนต์ใกล้มหาวิทยาลัยเป่ยจิงเหรอ ฉันต้องดูแลคนไข้ โอ้เธอกำลังทำงาน full-time ให้กับผู้ป่วยรายนั้นเลยเหรอชายคนนั้นถามด้วยน้ำเสียงประหลาดใจ อือ ฮ่าฮ่าฮ่านั่นน่าสนใจจังฉันอยากรู้ว่าใครที่เป็นคนโชคดีมากที่มีเธอดูแลเขาโดยเฉพาะ การให้ ดี อาร์ เอฟ เอส ผ่าตัดให้นั้นมีค่าจ้างแพงเหลือเกินมีคนมากมายที่ต้องการให้เธอเป็นหมอของพวกเขา ดังนั้นจึงเป็นเรื่องน่าแปลกใจที่เธอเป็นแพทย์ดูแลส่วนตัว นี่เป็นการรักษาพิเศษ เขาดูแลฉันมากกว่าเจียนอี้หลิงตอบ โอ้นี่ยิ่งน่าแปลกใจมากยิ่งกว่าเดิม เธอกำลังทำให้ฉันอยากรู้มากยิ่งขึ้นเกี่ยวกับผู้ป่วยราย ชายคนนั้นพูดพร้อมกับยิ้ม คนที่มารับเจียนอีหลิงนี้เป็นหัวหน้าแผนกสืบสวนคดีอาญาพิเศษชายคนนี้เป็นที่รู้จักในทีมของเขาในนามหัวหน้าทีมรวน เขามารับเจียนอีหลิงในเคสที่เขาต้องการความช่วยเหลือจากความเชี่ยวชาญของเธอ เจียนอีหลิงมีความสัมพันธ์ระยะยาวกับแผนกของพวกเขา เธอรับผิดชอบหลักในการชันสูตรพลิกศพในเคสที่ยากนอกจากนี้เธอก็ยังได้ทำการทดสอบพิษวิทยาและพยาธิวิทยาอีกด้วย ตอนที่ห้าร้อยสี่สิบสามเธอกำลังเผชิญหน้ากับความตาย รถจอดหน้าอาคารสามชั้นที่ตั้งอยู่ชานเมืองเปยจิง สถาปัตยกรรมของอาคารดูไม่ต่างจากอาคารที่พักอาศัยทั่วไป ผนังด้านนอกสร้างด้วยอิฐสีแดงและหลังคาเป็นกระเบื้องสีดำตัวอาคารดูค่อนข้างเก่าแก่ แต่ทว่าเมื่อมีคนเข้าไปในอาคารพวกเขาก็จะตระหนักได้อย่างรวดเร็วว่าการตกแต่งภายในนั้นแตกต่างไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิง ด้านในเป็นอาคารสำนักงานที่ทันสมัยพรั่งพร้อมไปด้วยเทคโนโลยี นี่เป็นครั้งแรกที่เธอมาที่นี่เธอต้องการให้ฉันพาเธอไปรอบๆหรือเปล่าหัวหน้าทีมรวนถาม ไม่เป็นไรขอบคุณเป็นเรื่องสำคัญที่จะต้องจัดการเรื่องธุรกิจก่อนเจียนอีหลิงตอบด้วยน้ำเสียงที่นุ่มนวลแต่จริงจัง ตกลงฉันจะพาเธอไปที่ห้องชันสูตรโดยตรง จากนั้นเจียนอีหลิงก็เข้าไปในห้องชันสูตรพลิกศพซึ่งตั้งอยู่บนชั้นสองหัวหน้าทีมรวนยังขอผู้ช่วยให้มาช่วยเจียนอีหลิงอีกด้วย ขณะที่หัวหน้าทีมรวนดูงานของเจียนอียอนอยู่นั้นสมาชิกในทีมคนหนึ่งของเขาก็เริ่มเคาะประตูอย่างเร่งร้อน ดังนั้นเขาจึงเดินไปที่ประตูเกิดอะไรขึ้น เกิดเรื่องบางอย่างมีคนมาที่ประตูของเรา ไล่พวกเขาไป อืมดูเหมือนคนพวกนี้จะไม่รู้ว่าเรามาทำอะไรที่นี่ นายไม่ต้องพูดพวกเราหลายคนที่นี่ก็ไม่รู้ว่าเรามาทำอะไร แต่พวกเขามาที่นี่เพื่อหาเรื่องนอกจากนี้พวกเขายังนำคนจำนวนมากมาด้วยพวกเขาต้องการให้เราปล่อยใครบางคนนอกจากนี้พวกเขายังบอกว่าพวกเขาจะโทรแจ้งตำรวจ เมื่อได้ยินดังนั้นหัวหน้าทีมหรวนก็เหลือบริษัทมองไปที่เจียนอีหลิงเจียนอีหลิงกำลังยุ่งอยู่กับการผ่าศพตรงหน้า จากนั้นเขาก็หันกลับมาและพูดว่าตกลงฉันจะไปจัดการเรื่องนี้กับนาย เขาไม่ต้องการให้คนเหล่านั้นสร้างเสียงอึกทึกแม้ว่าตัวอาคารจะดูไม่เหมือนเท่าไหร่แต่ก็ยังคงเป็นสำนักงานของกองสืบสวนคดีอาชญากรรม แผนกของพวกเขามีหน้าที่ในการไขคดีแปลกๆดังนั้นหัวหน้าทีมหรวนจึงมุ่งหน้าไปที่ประตูและที่ประตูเขาก็เห็นชายหนุ่มอายุยี่สิบต้นๆชายหนุ่มร่างสูงสวมเสื้อยืดสีดำนอกจากนี้เขาก็มีใบหน้าที่คมคายและดวงตาหงที่เย็นชา ชายหนุ่มคนนี้มาพร้อมกับบอดี้การ์ดอีกสองคนด้วย เขากำลังจะทำอะไร จายหวินเชิงหลี่ตามองคนตรงหน้า เขามาที่นี่เพื่อพาเจียนอีหลิงกลับบ้านแต่ยังไงก็ตามเมื่อเขามาถึงเขาก็ตระหนักว่ามีบางอย่างผิดปกติสถานที่นี้ บอดี้การ์ดเดินไปรายงานสถานการณ์ต่อใจหวินเชิงว่ายืนยันรถที่ผมเห็นนั้นจอดอยู่ที่ประตู จากนั้นหัวหน้าทีมหรวนก็มองคนตรงหน้าด้วยความสนใจ เธออยู่ที่ไหนใจหวินเชิงถาม นายถามถึงใคร เจียนอีหลิง โอ้เขามาที่นี่เพื่อเลี่ยนอีหลิง อืมเป็นการดีที่สุดที่จะยืนยันตัวตนเขาก่อน นายเป็นอะไรกับเธอ เพื่อน เพื่อนเหรอหัวหน้าทีมหรวนพูดซ้ำด้วยรอยยิ้มจริงเหรอดูเหมือนว่านายจะเป็นเหมือนแฟนเธอมากกว่า นั่นไม่ใช่กงการอะไรของนาย จายหวินเชิงน้ำเสียงเย็นชาและหมดความอดทน เนื่องจากสถานที่นี้แตกต่างจากที่เขาคาดไว้เล็กน้อยเขาจึงมีความอดทนมากกว่าปกติถ้าไม่ใช่เพราะข้อเท็จจริงนี้จายหวินเชิงจะไม่เสียเวลาพูดกับชายตรงหน้า เมื่อเขาเห็นท่าทางที่หมดความอดทนและวิตกกังวลของจายหวินเชิงหัวหน้าทีมหรวนก็รู้ว่าบุคคลนี้เป็นห่วงเจียนอีหลิง หัวหน้าทีมหรวนหัวเราะและบอกจายหวินเชิงว่าอืมตอนนี้เธออยู่ในห้องเล็กๆเธอกำลังเผชิญหน้ากับความตายและเลือด เมื่อได้ยินแบบนี้ความเกลียดชังและความโกรธในดวงตาของจายหวินเชิงก็ยิ่งชัดเจนขึ้น หัวหน้าทีมหรวนหัวเราะอีกครั้งก่อนจะรีบพูดว่าตกลงฉันจะไม่ล้อนายอีกแล้วมิฉะนั้น นายอาจจะทำลายสถานที่แห่งนี้ลงได้คนที่นายกังวลตอนนี้ไม่ว่าง เธอยังออกมาไม่ได้ถ้าไม่เชื่อที่ฉัน พูดก็เข้ามากับฉันได้ แน่นอนจ่ายหวินเชิงตัดสินใจติดตามเขาไป เขาจะไม่หยุดจนกว่าจะเห็นเจี้ยนอีหลิง แต่ยังไงก็ตามโปรดเตรียมใจให้พร้อมนายอาจไม่พร้อมที่จะเห็นภาพตรงหน้าหัวหน้าทีมหรวนเตือนจ่ายหวินเชิง ตอนที่ห้าร้อยสี่สิบสี่จูบคืนได้ เมื่อเห็นดังนี้บอดี้การ์ดของจ่ายหวินเชิงก็ตื่นตัวมากขึ้น นายท่านเชิงเราควรรอให้คนอื่นมาถึงก่อนที่เราจะเข้าไปดีไหม แต่ทว่าใจหวินเชิงเพิกเฉพิกชยุขัดของบอดี้การ์ดโดยสิ้นเชิงเขาตามหัวหน้าทีมหรวนเข้าไปในอาคาร เมื่อเขาเข้าไปในอาคารเขาก็ตระหนักว่าการออกแบบภายในค่อนข้างแตกต่างจากภายนอกมาก จริงแล้วมันดูเหมือนเป็นเพียงแค่อาคารสำนักงานธรรมดา หัวหน้าทีมหรวนพาใจหวินเชิงขึ้นไปที่ชั้นสองเขาหยุดที่ประตูห้องชันสูตรครู่หนึ่งก่อนจะผลักประตูเปิดออก ใจหวินเชิงเข้าไปในห้องอย่างรวดเร็วเขาเดินเข้าไปในห้องเปลี่ยนเสื้อผ้าทางการแพทย์ จากนั้นเขาก็เห็นเจียนอีหลิงผ่านหน้าต่างกระจกขณะนี้เจียนอีหลิงกำลังยุ่งอยู่กับงานของเธอ เมื่อบอดี้การ์ดทั้งสองคนเห็นฉากตรงหน้าพวกเขาก็แทบจะพรวดออกมาคำเตือนหัวหน้าทีมหรวนนั้นถูกต้อง แม้ว่าพวกเขาจะได้รับการฝึกฝนมาเป็นอย่างดีแต่พวกเขาก็เป็นเพียงบอดี้การ์ด ดังนั้นฉากตรงหน้าจึงไม่ใช่สิ่งที่พวกเขาเห็นบ่อยๆแต่ยังไงก็ตามใจหวินเชิงไม่มีปฏิกิริยากลับกันเขาเพียงจ้องมองไปยังเจียนอีหลิงความโกรธในดวงตาเขาเริ่มหายไป ก่อนหน้านี้เมื่อตอนที่เขารออยู่ที่ประตูหน้าใจหวินเชิงก็รู้แล้วว่าสถานที่นี้มีความแปลกประหลาด แต่ยังไงก็ตามเขาจะไม่สบายใจจนกว่าจะได้เห็นเจียนอีหลิงด้วยตาตนเอง หลังจากที่เจียนอีหลิงทำงานเสร็จแล้วเธอก็รู้ว่าใจหวินเชิงกำลังรอเธออยู่ ทำไมนายถึงมาอยู่ที่นี่เจียนอีหลิงถาม ฉันกำลังรอเธอกลับบ้านใจหวินเชิงตอบเขาไม่ได้พูดถึงสิ่งที่เพิ่งเกิดขึ้น แต่ทว่าเจียนอีหลิงค่อนข้างฉลาดเธอค่อนข้างเก่งในเรื่องของการอนุมาน ระหว่างทางที่มาที่นี่หัวหน้าทีมรวนบอกเธอว่ามีใครบางคนกำลังติดตามเธออยู่พวกเขาจึงจัดการแยกพวกนั้นไม่ให้ติดตามได้ และด้วยเหตุนี้เมื่อเธอเห็นใจหวินเจินเจียนอีหลิงจึงสรุปได้อย่างง่ายดายว่าเกิดอะไรขึ้น นายคิดว่ามีอะไรเกิดขึ้นกับฉันเหรอ เจียนอีหลิงถาม ใจหวินเชิ่งเบือนหน้าหนีเขาไม่ได้ตอบคำถามของเจียนอีหลิง แม้ว่าจะไม่ได้รับคำตอบเจียนอีหลิงก็ยังได้รับคำตอบ เจียนอีหลิงตบหน้าอกใจหวินเชิ่งเบาๆแล้วเธอก็พูดว่าอย่ากังวลเลยนะฉันสบายดีฉันสามารถป้องกันตัวเองได้ไม่ต้องห่วงฉันเหมือนครั้งที่แล้ว มือเล็กๆของเธอตบไปเบาๆที่หน้าอกของใจหวินเชิ่ง เธอพยายามสร้างความมั่นใจให้กับเขาในรูปแบบของเธอการกระทำของเธอนั้นก็คือพยายามแสดงความปรารถนาที่จะเอาใจเขา เมื่อเห็นอย่างนี้รอยยิ้มก็ปรากฏขึ้นบนใบหน้าของใจหวินเชิ่ง เขาเอื้อมมือไปจับมือเจียนอีหลิงกลับบ้านกันเถอะ จากนั้นใจหวินเชิ่งก็พาเจียนอีหลิงกลับรังนอน ดังเช่นปกติทั้งสองคนทำอาหารทำงานและเล่นเกมด้วยกัน จากนั้นพวกเขาก็ไปที่ระเบียงเพื่อดูดาว คืนนี้อยู่เป็นเพื่อนฉันอีกสักหน่อยนะใจหวินเชิ่งพูดกับเจียนอีหลิง เมื่อได้ยินดังนั้นเจียนอีหลิงก็พยักหน้า แตง จนกระทั่งเสียงนาฬิกาตีสิบสองครั้ง ใจหวินเชิ่งหันกลับมาแล้วพูดว่า Happy Birthday อานั่นคือเหตุผลที่เขาขอให้เธออยู่กับเขานานขึ้นอีกนิดนั่นเอง ใจหวินเชิ่งก้มหน้าลงและจูบริมฝีปากสีแดงของเจียนอีหลิง เจียนอีหลิงเบิกตากว้างด้วยความตกใจ สีหน้าเธอค่อนข้างสับสน แต่ทว่าเธอไม่ได้ต่อต้านกลับไป นี่เป็นสัญญาณที่ดีต่อใจหวินเชิ่ง มือของเจียนอีหลิงแตะไปยังริมฝีปากที่เพิ่งถูกใจหวินเชิ่งจูบดูเหมือนว่าเธอกำลังจมอยู่ในภวังค์ เมื่อเขาเห็นเจียนอีหลิงตกอยู่ในภวังค์ความคิดใจเหวินเชิ่งก็เบือนหน้าหนี เขาไม่รู้ว่าเด็กสาวคนนี้กำลังคิดอะไรอยู่ เขาไม่ควรถามเธอเกี่ยวกับเรื่องนี้ ถ้าเขาถามเขากลัวว่าตนเองจะทำแบบเดิมซ้ำอีก นี่เป็นของขวัญวันเกิด ใจหวินเชิ่งไม่ได้หันหน้ากลับมาเพื่อพูดแบบนี้แต่เขาก็พูดด้วยความแน่วแน่เจียนอีหลิงแต่ถึงแม้จะมีความแน่วแน่แต่เสียงเขาก็ยังคงสั่นกระเพื่อมอยู่บ้าง เจียนอีหลิงไม่ได้ตอบต่อคำพูดเขา จากนั้นใจหวินเชิ่งก็เสริมอีกว่า อย่าหลีกเลี่ยงของขวัญของฉันเลยนะฉันเก็บจูบนี้ไว้นานถึงยี่สิบสองปี เมื่อได้ยินแบบนี้เจียนอีหลิงก็พึมพำเบาๆว่าแต่ฉันไม่เคยถูกจูบมาก่อน เออฉันเอาจูบของฉันคืนมาก็ได้ อยากให้ฉันทำอย่างนั้นไหม ไม่ฉันไม่ได้โง่ เจียนอี้หลิงตอบเบาๆเธอตัวเล็กแต่ไม่โง่เธอรู้ว่าเขาหมายถึงอะไร ตอนที่ห้าร้อยสี่สิบห้างานเลี้ยงวันเกิด หนึ่ง ก่อนหน้านี้เจี้ยนอีหลิงไม่เคยให้ความสำคัญกับวันเกิดเธอมากนัก แต่ทว่าเมื่อถึงเที่ยงคืนจ่ายหวินเซิงก็พลันจูบเธอ นอกจากนั้นตระกูลเจี้ยนก็ยังได้เตรียมงานเลี้ยงวันเกิดอายุสิบแปดให้เธอด้วย สถานที่จัดงานวันเกิดอยู่ในห้องสูทของโรงแรม เนื่องจากตระกูลเจียนไม่รู้จักผู้คนมากเท่าไหร่ในเปจิงพวกเขาจึงตัดสินใจเชิญครอบครัวแรกของตระกูลเป็น เมื่อได้รับบัตรเชิญลุงของเจียนอีหลิงเหวินเฉิงก็เตรียมของขวัญล้ำค่าให้เธอ เมื่อใช่ชิงเย่วภรรยาเขาและลูกสาวเวินรั่วได้เห็นของขวัญสีหน้าของทั้งคู่ก็มืดมน ไม่ต้องสงสัยเลยว่าของขวัญชิ้นนี้เป็นของโบราณหากโบราณวัตถุชิ้นนี้ถูกนำขึ้นไปประมูลมันจะได้ราคาที่สูงมากมายอย่างแน่นอน แม้ว่าตระกูลเวิร์นจะรวยแต่ก็ไม่จำเป็นต้องให้ของขวัญระดับนี้แก่เจียนอีหลิง ใช่ชิงเย่วกระซิบกับสามีของเธอว่านี่เป็นเพียงวันเกิดธรรมดาของอีหลิงของขวัญของคุณไม่มากเกินไปกับสถานการณ์นี้หรือยังกับว่าคุณกำลังวางแผนที่จะขโมยจุดสนใจ นี่เป็นวันเกิดครบรอบสิบแปดปีของอีหลิงนี่ไม่ใช่วันเกิดธรรมดานอกจากนี้ไม่ว่าตระกูลเจียนจะมองสถานการณ์ยังไงก็ไม่สำคัญฉันมาที่นี่เพื่อปกป้องอีหลิงและเป็นนวล อาคุณกำลังคิดมากกับสถานการณ์นี้เป็นนวลแต่งงานมาหลายปีแล้วนะ หือกี่ปีก็ไม่ได้มีความหมายเท่าไหร่หัวหน้าตระกูลฉินก็รักภรรยาเขามาช้านานเหมือนกันแต่ยังไงก็ตามเขาก็ยังมีลูกนอกสมรสนอกจากนี้ เขายังวางแผนที่จะมอบทรัพย์สินทั้งหมดให้กับลูกนอกสมรสอีกด้วย ใช่นั่นก็ถูกใช่ชิงเย่วตอบแต่ยังไงเธอยังคงมีสีหน้าไม่ค่อยความสุขอยู่บ้าง เวิร์นรั่วก้มหน้าและไม่พูดอะไรแต่ทว่าเธอเองก็ไม่ค่อยมีความสุขเช่นเดียวกัน ในวันเกิดปีที่สิบแปดของเธอของขวัญที่พ่อมอบให้เธอนั้นไม่ได้มีค่าเท่ากับชุดหยกที่ถืออยู่ในมือเขาในตอนนี้ จากนั้นทั้งสามคนก็มาถึงห้องสูตร เหวินเฉิงแลกเปลี่ยนสารทุกสุขดิบกับน้องสาวเขาอยู่ชั่วระยะหนึ่งตั้งแต่เด็กเขาค่อนข้างจะโอ้น้องสาวเขา เป็นนวลมีพี่ชายสามคนในฐานะน้องสาวคนเล็กเธอเติบโตมาพร้อมกับความรักของครอบครัวเธอไม่เคยต้องกังวลเรื่องอาหารและเสื้อผ้า แม้ว่าทุกคนจะโตขึ้นแต่เหวินเฉิงก็ยังเอาอกเอาใจน้องสาวเขานิสัยเขาไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ จนกระทั่งเธอมาถึงห้องสูตรเจียนอีลิงก็ยังไม่รู้ว่าทุกคนได้เตรียมงานเลี้ยงวันเกิดนี้ให้เธอแล้ว ในห้องสูตรของโรงแรมหรูพนักงานโรงแรมได้จัดเตรียมทุกสิ่งไว้ตามความต้องการของตระกูลเจียน มีการประดับประดาไปด้วยลูกโป่งและคำอวยพรวันเกิด นอกจากย่าเจียนกับปูเจียนที่อยู่เป็นเพื่อนย่าสมาชิกคนอื่นของตระกูลเจียนที่อยู่ในเปจิงล้วนมาอยู่ที่นั่นแล้วด้วย เจียนชูฉิงเวินนวลเจียนหยุนเฉิงเจียนหยุนน่าวเนี่ยจวินเจียนอี้เหิงและเจียนอยู่เจียมีทั้งหมดเจ็ดนอ รวมกับสมาชิกทั้งสามคนของตระกูลเวิร์นเป็นทั้งหมดสิบคนพวกเขาทั้งหมดมาที่นี่เพื่อฉลองวันเกิดให้กับเจียนอีหลิง เจียนอยู่เจี้ยเข้ามาหาดึงเจียนอีหลิงซึ่งยังตกตะลึงที่ประตูเข้าไป เสี่ยวหลิงวันนี้เป็นวันเกิดของน้องและเป็นวันเกิดครั้งที่สิบแปดของน้องด้วย สนับสนุนช่องได้โดยการกดขอบคุณ Super Thanks ด้านล่างหรือสมัครเป็นสมาชิกช่องและเป็นกำลังใจโดยการไม่กดข้ามโฆษณาเพื่อเราจะสร้างอาณาจักรแห่งการฟังให้ทุกท่านต่อไป ชื่อของข้าไม่มีใครลืมได้